ตามนั้นนะคะลูกขา สวัสดีค่ะหม่อมแม่แชนแนลนะคะเอาใหม่เอาใหม่ <laughs> เดี๋ยวก่อน
ไม่ต้องหันไปคุณแม่คนเดียวกัน
เดี๋ยวก็ต้องหันเพื่อนร่วมทีมมันกับเขาอู้กันในรถไปเอกะ สวัสดีจ้าหม่อมแม่แชนแนลวันนี้นะจ๊ะจะไปเสาะกินลาบเจ้า อยากบอกว่าวันนี้วันหวยออกเขาต้องเสาะกินลาบกินซ่าน่าจะได้มีโจกมีลาบนะคะ อากาศดีบรรยากาศดีท้องฟ้าสดใส คนมันจะถูกหวยนะวันนี้อ่ะ รู้สึกแบบคันไม้คันมือจะได้กับโหเนาะ คันไหมคะ
คันค่ะ
คันตรงไหนคะ
คันตรงมือค่ะ
คันตรงมือนะคะลูกสาวคันตรงมือค่ะ แต่แต่หมอแม่คันหมดเลยเจ้าคันกุตี้เลยจ้าบินมาตรงเพหน่อยแล้วกล้องอ่ะเดี๋ยวมาปิ้นไปปิ้นมาจะอันละ วันนี้ทำมาตังใดเจ้าลูกสาวค่ะ
เราจะมาตั้งสัมปตองเจ้า
อ่ามาซอกินลาบสันป่าตองค่ะเขาจะได้กินลาบอะไรอย่างกับโอ้โหเนาะมาตังสันป่าตองเนี่ย สันป่าตองนี่เพิ่งขึ้นชื่อเรื่องอย่างหา
เจ๊เลยค่ะ
จิ้นหมาเจ้าว้าย
ไม่น่ากลัว
โอ้ยกล้องโคตรทำไมเย้ยกล้องก็อย่างมาประมาณนี้ล่ะ
จะกันบอก
เห็นแล้วเนี่ยม่วนดี
ตลาด
วันนี้มากันสามคนเจ้า มากับ
สามสาวที่จะเกิด
สามสาวที่สเกิร์ต พูดมีตังหลังห้ามคนเจ้า หันก่อนนะพระบังว่ะ เดี๋ยวขับรถก่อนนะคะแล้วไปเสาะพออันร้านลาบก่อนเนาะ ว่ามีตังใดพ่องเนี่ยถ้าปะร้านไหนเหมาะเหมาะแวะเลยจ้า โอเคขออนุญาตขับรถก่อนนะคะอันตรายค่ะขับไปคุยไป มันอันตรายเนาะ ถึงละเจ้าลาบเต่าไหสันป่าตองถนนเส้นเลี่ยงเมืองนะคะวันนี้มากวมเตียงมาจับเตียงพอดีร้านเปิดค่ะมาหลายเตือนแล้วร้านแบบเปิดค่ะวันนี้จบดีหน่อยร้านเปิด ปะเข้าไปข้างในเลยค่ะไปสั่งเลยอยากกินลาบแล้วค่ะ เจ้าเจ้า ผมพูดทำทำเพลงนะคะสั่งเลยเนาะมากินลาบมากินลาบมาร้านลาบต้องกินลาบนะคะลาบโรยลาบควายเลยจ้ะลาบควายดิบใช่ไหมลาบเนื้อดิบนะคะลาบเนื้อดิบนะคะหนึ่งหนึ่งนะคะซ่าก่อนซ่าด้วยได้ผมเดี๋ยวไปซ่าซ่าอย่างซ่าจะดูหนัง
ไม่ใช่ก่อน
ไส้ทอดมีไส้ทอดนะคะไส้ทอดนะคะ ไอ้กินกันมันต้มกับมีลาบมีไส้มีไส้ต้มมาก่อน
ต้มมาดีกว่าต้มมา
ต้มยำต้มแซ่บแล้วต้ม
เอาอันนั้นเหรอไม่เอาเหรอต้มผม
ต้มผมเนาะ ต้มผมนะคะต้มผมหนึ่งนะคะ เทสี่อย่างกันเนาะข้าวเหนียวคนละหนึ่งแล้วของเรา ต้องอะไรคะ เอาแปดข้าวสวยฟ้าสองแปดเจ้าสองแปด จะไปดูทุกคนกันเนาะ ทุกวันก็เจ้านะ หนูทุกวันตายก่อนที่เกิดมาที่มาวันอาทิตย์มาวันอาทิตย์ เขามีผู้อยู่โทร ก็มีเบอร์โทรนะคะเดี๋ยววันหลังโทรมาถามค่ะ เจ้าของร้านสวยนะคะของแก เดี๋ยวรออาหารกันเนาะรออาหารกันแป๊บนึงนะคะตอนนี้นั่งเมาท์มอยกันเนาะนั่งเมาท์มอยนั่งรับขวัญกันก่อน โอ๊ยนี่มันเสิร์ฟลาบแล้วผักค่ะเอาผักมาก่อนเปิ้ลกินผักไปก่อนนี่หมอ อันนี้เป็นออเดอร์เป็นการออเดอร์ผักไก่โอ้ผัดละผักหน้าผักยาวแตะยาวว่ามานะคนนะไม่ใช่แมงบ้ง อันนี้ผักอะไรอย่างอ่ะ วันนี้บอกเคยหั่นเจ้าอันนี้ผักอะไรอย่างผมรู้นะ ไม่ใช่ผักคาวนะ อันนี้ท่านผู้ชมอันนี้ถ้าไข่หูนะบอกคำเนอะบอกมาในคอมเมนต์คำเนอะเจ้า ผักอะไรก็ไม่รู้แต่อันนี้แน่นอนยอดกอกที่รู้จักอยู่นี่ผักกาด มาทั่วยังมันมีกะ โอ้ยผักนี้สวยอ่ะอันนี้บอกเคยหันแป๊ะๆอันนี้งาม จิ้มก่อนบอกจิ้มก่อนเนาะรสชาติเป็นยังไง มันมีรสชาติค่ะจางจะแพด จางจะแรดแพดอ่ะ ไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่มีรส จาง กินผักไปก่อนนอก นี่เรายอดกอกมาแหมกันได้หรอ มีแล้วนะ แต่อันเนี้ยผักอย่างหมูจางหรือว่าอันนี้ผักนี่หวาน อันนี้หวานผักอันเนี้ยลำ เมื่อไหร่หันจะมา โอ้มาแล้วเจ้า สามชั่วโมงผ่านไป
ไม่ถึง
ไม่ถึงค่ะไม่ถึง
ไม่ถึงค่ะ
ลืมบอกรสชาติอ่ะอันนี้อันนี้ขมนี่เผ็ดก่อน
ค่ะเผ็ดขม
เผ็ดขมเดี๋ยวขออันนี้มาเลยดีกว่าพริก พริกลาบ
พริก จริงอยากกินเผ็ดเหรอคะ
ค่ะ
ต้องลองก่อนไหม
เออถึงมาก
เอาเหรอโอเคค่ะ
ขอขอพริกถ้วยน้อยๆน้อยๆเลยเจ้า
ได้
มาแล้วเจ้าลาบกันแล้วนี่ โอ้ยลาบควายสดๆปอบลงเจ้า ปอบ เธอคงไม่รู้ว่าผู้หญิงที่จริงแล้วกินลาบอีบากน่ากลัวก็ น่ากลัวเนาะ อันนี้อันนี้หม่อมแม่มากินค่ะหม่อมแม่ไม่ได้กินนะคะตัวเนี้ยหม่อมแม่กินตัวนี้ค่ะหม่อมแม่กินแต่ของสุกค่ะ ไม่กินของดิบค่ะ กลัว นี่มาหนึ่งแล้วค่ะลาบหนึ่งแล้วค่ะ ไส้มาหนึ่งแล้วค่ะ ข้าวเหนียวค่ะ
มาแล้วต้มโค
ต้มมาแล้วเจ้า
เคยมาลองกินหรือยังคะ
มามาเมื่อก่อนแล้วอ่ะนี่เปลี่ยนเจ้าใหม่ก่อน
ไม่ค่ะแต่เป็นเอ่อแฟนทำค่ะ
เจ้าเดิม อ๋อค่ะ
อร่อยกว่าเดิม
อร่อยกว่าเดิมว้ายแฟนทำอร่อยกว่าเดิมผู้ชายทำอร่อยกว่าเดิมค่ะเจ้าของร้านบอก นี่ละเดียตูต้องอันนี้ค่ะต้องมีพริกด้วยนะเจ้ารับรองว่ามันต้องจางแน่ๆ หม่อมแม่มักเผ็ดค่ะ กินเลยบอกินเลยปะ เอาลาบมาตรงนี้เอาตั้งไหนดีมาข้างนอก
นี่มากินดีป่ะ
กินกากินมดนั่นน่ะ ขอกุ้ยลาบโชว์กันนะเจ้า ต้องใช้มือนะคะมือเราล้างเรียบร้อยสะอาดหมดแล้วนะคะ
ล้างมือก่อน
นี่เจ้าการกินลาบกินลาบต้องใช้มือค่ะนี่หมกเข้ามานี่เลย อย่างนี้นะคะ โอ้ยเลิศ แต่กำน้อยๆกันเนาะ นี่ค่ะ ขออนุญาตนะคะมาเซ็นเซอร์เลยค่ะนี่มันเป็นวัฒนธรรมการกินของคนเหนือเนาะ นี่เลยค่ะ ลาบควายยั่วๆเข้าปากหม่อมแม่เลยจ้า ว้าว อืมโอ้ยลำนะเจ้า มันต้องกลับผักนิดหน่อย กับยอดกอก นี่อร่อย อร่อยอ่ะ สัมผัสแรกที่ สัมผัสแรกค่ะที่เข้าปากคืออูมามิ อูมามิเลย รส กินกันเลยเจ้ากินกันเลยนะคะกินกันเลย ไป กินเลยค่ะ
พริกก็ได้
กินเลย โอ้นี่ก็มีเอ็นค่ะเนี้ย เอ็นเจ้าเอ็นเจ้าต้มขม เอ็นต้มขมพี่บ่า ขอชมกำเนาะ เอ็นต้มขมเข้าปากหม่อมแม่เลยจ้า อืม หอน <laughs> ลวกปากเจ้าลืมเป่า
บ๊ายบายนะเพชร
อืมกับลำ
เพชรกันนะ
อืม
มาแล้วค่ะค่ะสะดุ้งนะคะอ่า
ลำ เจ้า อุ้ย สะดุ้งไงสะดุ้งซาสะดุ้ง เจ้าของร้านเจ้าของร้านห้ามมุกบัตตันเจ้าสะดุ้งอ่ะถ้าสะดุ้งอ่ะต้องสะดุ้งอ่ะเนาะ อ่ะเห็นไหม นี่ซ่าสะดุ้งนะเจ้า เออนี่สะดุ้งจริงๆเห็นป่ะ ถ้าบางร้านเนี่ย มันจะทำซุปแต่อันนี้คือแบบ ตั้งไฟฮ้อนๆเอากระทะตั้งไฟฮ้อนๆแล้วอันนี้ลงไปซุ่มเลยสะดุ้งแล้วเอาขึ้นเลยค่ะนี่แหละเลิศ จิม จิมผู้อย่างกินให้หมด เออลำ confirm ว่าลำแต่ ปะ กินเลยกินเลยค่ะกินเลยค่ะทุกคนกินกันเลย ว้ายจานที่สองมาแล้วเจ้าปอบโลงค่ะ หัวเนาะ ผีฟ้าเอ้ยแสนสุดโซภา อืมผีฟ้าปาร์ตี้ว่ะ คลิปนี้ผีฟ้าปาร์ตี้มาปาร์ตี้กินลาบค่ะลาบควายยั่วๆที่สันป่าตอง ลาบเตาไหจะร้านราบร้านราบอะร้านลาบเตาไหนะคะอยู่เส้นเรื่องเมืองเออเรื่องเรื่องเรื่องเมืองเลี่ยงเมืองสันป่าตองเออ มันลิ้นหวานกันแล้วล่ะลำลำลำเก่ง เส้นเลี่ยงเมืองสันป่าตอง ที่จะไปทะลุไอ้อันจอมตองอะค่ะแยกจอมตองอะ ใครมาบรรทุกเซิร์ชในเพจก็ได้นะคะ ร้านลาบเตาไห ที่ชื่อเตาไหนี่คือว่าเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านเตาไห อยู่สันป่าตอง ซ่ามีไข่จี้เลยครับเดียวเนี่ย ถึงนั่นลาบอย่างเดียว
คนไม่ออกกัน
ยอดดำลำ อืมลำแต่ เบิ้ลสองเลยค่ะเบิ้ลสอง
ผักมีอีกนะ
แม่จ๋าเออแม่จ๋าเจ้าของร้านเจ้า ฝากร้านได้นะคะ
ค่ะ ฝากร้านด้วยนะคะร้านลาบเตาไหนะคะ
ฝากร้านด้วย ค่ะเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรขึ้นทั้งรูปนี้เนาะเดี๋ยวขึ้นให้นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ
ขอบคุณค่ะ อร่อยบะอร่อยมันอยู่ที่อูมามินะคะ ใส่เข้าไปเลยเยอะๆอ่ะ
กินเลยค่ะผักเยอะเลยนะ
ผักฟรีค่ะผักฟรีกินไปเลย หมดเจ้าหมดเหลือหมดเหลืองหมดเกลี้ยงทุกสิ่งอย่างค่ะ อิ่มมากขอบอกซักข้าวกับไปคนไปสองกล่องค่ะ แบบอิ่มมันหูไปนะหมดเลยหมดเลย ดูค่ะดูสภาพค่ะ อันนี้อย่างก็เศษซากแห่งอารยธรรมค่ะ อารยธรรมล้านนาเหลือก็ลายถ้วยเจ้า แต่ของเขาเปิ้ลเก็บตังค์เลยเนาะ <coughs> เราจะไปทางอื่นต่อเนาะ เดี๋ยวเรียกแม่ค้าเก็บตังค์ก่อนนะคะ โอ้ยไม่ตังใดหมดแล้วค่ะหายแซบเจ้า เดี๋ยวรอมันออกมาก่อนนะเนาะ คิดเงินด้วยค่ะ ไม่ได้ยินถ้าจะมาเป็นแค่กินด้วยกันจะตั้งไงครัวด้วยค่ะ อันเดี๋ยวรอสักกำนะเจ้าเดี๋ยวรอเป็นเดี๋ยวรอห้องไปเก็บตังค์ก่อนเนาะ ไปค่ะ แชร์ไปเรื่อยๆก่อน
สี่ร้อยสี่สิบห้าบาท
สี่ร้อยสี่สิบห้าบาทโอ้ยกินกับประกาศเลย
กินตั้งเยอะนะ
กินตั้งเยอะ กินตั้งเยอะหมดแค่สี่ร้อยกว่าบาทเองนี่ว่า
ถูกไหมคะ
แบงค์พันรับไหมคะ
ไม่รับค่ะ
ไม่ไหวมาห้าแบงค์ปานเจ้า
พอเห็นแล้วว่าลูกค้ามีแบงค์ห้าร้อย
แม่ค้ามีจุดยืนบอกมารับแบงค์พันก็จะลัก <coughs> แก๊สก็จะลากแรก <coughs> โอ้ยลากแรกสักหน่อยก็ได้เนาะ
เห็นแล้ว
กินตั้งเยอะตั้งแยะค่ะ <coughs> สี่ร้อยกว่าบาทสามคน โอ้ยแก๊สอะไรอย่างกับหมูเพชร <coughs> สำลักน้ำลายตัวเก่าสำลักน้ำลายตัวเอง <coughs> หน้าอันก็ เดี๋ยวก็ <coughs> ตัด จ้าตังทอนนะคะมาแล้วค่ะ ได้เงินทอนแล้ว เดี๋ยวขอตัวลาไปเกยแล้วกันเนาะแล้วเขาจะได้ไปที่อื่นกันต่อ และอย่าลืมนะคะฝากด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ค่ะฝากร้านลาบเตาไหด้วยแล้วก็ฝากช่องหม่อมแม่แชร์นาวตัวนะคะพิมพ์ภาษาไทยนะคะหม่อมแม่แชร์นาวนะคะ <laughs> ฝากด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวคราวหน้า ไปดูติดตามดูต่อไปว่าคลิปหน้าหม่อมแม่จะพาไปแชร์อะไรแชร์ความอร่อยที่ไหนหรือว่าไปแชร์กิจกรรมอะไรเนาะติดตามชมด้วยนะคะสวัสดีลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะเผ็ดมากเผ็ดมาก แซ่บเวอร์อร่อยเวอร์ เมื่อเช้านี่แปลงผักกาดค่ะผักกาดน้อยเออตะกี้เขาก็ลืมมาเก็บนี่กินเนาะ เออนี่นี่ลืมนะครับเนี่ย มันเป็นสูตรบ้านเขาเหรอ เนี่ยอันนี้ยอดมันแล้วแต่กี้น่ะที่มันหวานหวานฝาดฝาดนั่นแหละ ฝาดฝาด